สวัสดีค่ะนี่นะคะวันนี้นะคะ <coughs> เนยก็จะมารีวิวสลามนะคะ ที่เฟรมให้มานะคะจากร้านเฟรมสกุชชี่ช็อปนะคะโอเคก็จะเป็นสามสูตรนี้นะคะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูสูตรแรกกันเลยค่ะค่ะสูตรแรกนะคะก็จะเป็นสูตรมัชเมลโล่นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาลองจิ้มกันเลย จิ้มฟิน
เธอฉันต้องการให้แก รู้ไหม
เดี๋ยวเอามายืดกันเลยนะคะ จะติดมือหน่อยนะคะวันนี้มือแห้งมากเลยดูสิ
ฉัน
โอเคเดี๋ยวก็มายืดกันเลยนะคะ ยืดได้เยอะมากเลย
ชุดไป ชุดเธอก็ต้องซื้อให้ฉัน ฉันไปด้วยนะ
อันนั้นอะมันมันอยู่ที่อะไรวะอยู่ที่สลามอยู่ที่มือคนเนี่ย หอมมากเลยนะคะ
บ้านอยู่ตรง
แผลได้บางมากเลยนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สองกันเลยนะคะ ลืมไปเรายังไม่ได้ฟังเสียงจิ้มกันเลยนะคะ งั้นเรามาฟังเสียงจิ้มกันเลยนะคะ
ฉันลองก่อนแล้วเดี๋ยวแก
เนยขอตั้งชื่อสูตรนี้ไปว่าสูตรสายไหมแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนสายไหมมากเลยสิ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สามกันเลยนะคะ มาแล้วค่ะ สูตรที่สามนะคะ ก็จะเป็นสูตรฮันนี่นะคะ เป็นสีชมพู โอ้ จิ้มฟินมาก เนื้อดีมากเลยนะคะ ดูสิ นี่เป็นสูตรฮันนี่นะคะ อันนี้ไม่ติดมือนะคะ จิ้มฟินและแผลได้บางมากเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับสลามสามสูตรนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์กันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย